สวัสดีค่ะอยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะทุกคน วันนี้แม่ย่ามาแหย่ไข่มดแดงนะคะ อยู่ใกล้ๆที่พี่วุฒิขุดดินนะคะ แม่ไปแล้ว อันนี้นุ่นซูมคูณสามเลยนะคะ นอน เราก็มาเดินเล่นนะคะ มาดูแม่แหย่ไข่มดแดงนะคะ ไม่เคยเห็นภาพแบบนี้มานานแล้วนะคะทุกคน นุ่นไม่เคยไปแหย่ไข่มดแดงเลย แม่ไปแล้ว ก็ได้ หลาย ลังอยู่ เขาเรียกลังไหม เขาเรียกอะไรอะ ได้ไข่มันเยอะอยู่นะทุกคน แม่บอกว่าเดี๋ยวจะแหย่ไข่มดแดง ไปฝาก เอ่อ แม่ที่บ้านที่สุรินทร์นะคะ ดู อันนี้นุ่นไม่ซูมนะ นู่นแม่อยู่ไกลมาก นี่นุ่นซูมนะ เดี๋ยวนุ่นจะขี่มอเตอร์ไซค์ตามแม่นะคะทุกคน ฝนก็จะตกนะ ดูดิ มืดครึ้มมาซะเชียว ปะโธ่ เราขี่มอเตอร์ไซค์ตามแม่กันนะคะทุกคน ไปไปไปดูแม่ได้ไข่มดแดงเยอะไหม ดูแม่แย่ไข่มดแดง ไม่รู้ว่าได้เยอะไหม มันตายไหมอะแม่
บัว ยังไม่ตาย มันแค่อยู่ในน้ำไม่เฉย กัดดิมองหันมองแม่เท่หมดพอดี
ได้หนึ่งถ้วยไหมนี่แม่
ได้ ได้อยู่ถุงหนึ่งอยู่
เออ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  มดกัดนะคะทุกคน แม่ไปอีกแล้ว นู่น แม่ว่าได้อยู่หนึ่งถ้วยนะคะ ไกลมากจากแม่ครูมาหาแม่นะคะแบบไกลมากๆเลย แม่เดินมา นุ่นขับรถมาส่งแม่ แล้วก็ พอเมื่อกี้ฝนมันตกใช่ไหมนุ่นก็เลยไปที่บ่อนะคะ ที่เนี่ยมันตกแต่ที่ บ่อมันไม่ตก นุ่นก็เลยขี่รถกลับมาหาแม่คืน มาดูแม่แหย่ไข่มดแดงนะคะ บุยตอนเนี้ยขอตัวปัดไข่ปัดมดแดงก่อน มดแดงเต็มตัวเลย อันนี้แม่ก็แย่ไข่มดแดงมาแบบไกลมากแล้วนะคะทุกคน เมื่อกี้แม่ทำหกนะ หกเต็มทางเลย เสียดาย ฝนตกแดดออกอีก
เอาไม่สาวบ่อยู่รวมเบิบเลย มันเป็นจังแค่นี้
ได้เยอะมากนะทุกคน กล้องไม่โฟกัสอีก มันเป็นแบบต้นไม้สองข้างทางนะคะ แบบรังไข่มดแดงแบบเยอะมากนะคะทุกคน เมื่อวานแม่ก็แหย่ไข่มดแดงได้ตั้งเยอะ วันนี้แม่ก็มาแหย่ไข่มดแดงอีก เมื่อกี้ฝนตกอันนี้แดดออก ดูแม่เทไข่มดแดงทิ้ง แม่บอกว่าเอาไม้ไม่อยู่นะ แม่ก็เลยเททิ้ง มันล้มนะคะทุกคน ไม้มันยาวนะคะ แล้วมันก็หนักใช่ไหม เพราะว่าแบบรังมันอยู่สูงอะ
กันว่ามันจะร่วงมันจะได้นี่
<laughs> อยากกินของสูง
โอ้
อันนี้เหมือนไข่เยอะมากเลย
เออ
ลงตะกร้าอยู่แม่เมื่อกี้
มีลุ้นมีลุ้น โอ้ยนุ่น
อ่า
ร่วงหมดเลย
<laughs>
ฉันบ่ใคร หลายบ่เอาเด้นี่ เอาลำบากไป
ไข่เยอะตัวแม่
เออ
ลงเมื่อกี้อะ
ลงกระตาบ่ล่ะ
<laughs> ลงพื้น
โอ้
ไม่โดน
ว้าย
ดูแม่ มดแดงเต็มข้างหลังแม่เลย
เอาไปว่าลูก
เอาคุไปใส่นะ อืม เออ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  ถือว่าได้เยอะอยู่นะทุกคน เยอะมาก
สูงมาก
อาหารชั้นสูง
อืม ไม่ถึง
อยากกินอาหารชั้นสูงก็แบบนี้แหละค่ะทุกคน มดกัดนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน